สวัสดีตอนเย็นๆครับทุกคน วันนี้พาเข้ามาใน โรง ปลูกผัก โรงเรือนปลูกผักของผมนะครับ มาเยี่ยมชมกันหน่อย หลังจากที่ได้เริ่มและอะไรเงี้ย <laughs> คือผ่านวิกฤตมาพอสมควรในปีต้นต้นปีนะครับ ตอนนี้ปลายปีแล้ว ก็เลยเริ่มที่จะเข้าสู่ฤดูกาลการ เพาะปลูกอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้ปัญหาที่เจอก็คือมาแล้วเห็นไหมครับหนอน เล่นไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าผมมองเห็นผมก็จะหยิบออกบี้ทิ้งนะครับ แต่ถ้ามองไม่เห็นก็ เดี๋ยววันนี้มีวิธีจัดการนะครับ พามาดูก่อนตัวนี้ ขอบแรกเพิ่งเริ่มก็คือมีหนอนแน่ๆละเหตุผลเพราะว่า ตอนที่ ช่วงน้ำท่วม แคร่ผมมีปัญหาใช่ไหมพัง แล้วผมก็เปิดมุ้งเปิดอะไรเพื่อซ่อมบำรุง <laughs> ยังซ่อมไม่เสร็จเลยเอียงพังอยู่อีกอันหนึ่ง ก็ยังมีผีเสื้อเล็ดลอดอยู่ในนี้ครับ ก็ไม่แปลกที่จะมีหนอน ที่มาโจมตีผักนะครับ เมื่อเช้าก็เดินดูรอบหนึ่ง เดี๋ยวคืนนี้อาจจะต้องเดินดูอีกแต่ เดี๋ยวเย็นนี้ เนี่ยแหละ ตอนนี้แหละ เดี๋ยวเราจะจัดการ ปีนี้ผมตัดสินใจ เพิ่ม อีกหนึ่งอาวุธเข้ามาในการดูแลผักนะครับ เดี๋ยวไปดูกัน เห็นไหม ก็ เปิดเผยนะครับ สิ่งที่ผมจะเข้านำเอามาใช้ นี่คือผลิตภัณฑ์ของ กลุ่ม เอ พี นะครับ เอ พี เดี๋ยวชื่อคือบริษัทเขาอะไรวะ บริษัท Apply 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 Chem ประเทศไทยจำกัด จัดจำหน่ายโดย เอ พี Biotech ประเทศไทยแสดงว่าเป็นของต่างประเทศ อันนี้เป็นสารชีวภัณฑ์นะครับ อ๋อให้ให้เครดิตในการแนะนำ สารชีวภัณฑ์ตัวนี้ก็คือ ผมเป็นแฟนคลับ ของพี่แอนกับพี่ตี เกษตรสุขกลางกรุงนะครับอยู่แกอยู่ที่บางเขนเป็นคนนครสวรรค์เหมือนกันนี่อะเราเจอใครดีอยู่บ้านเดียวกันแอบอ้างเนียนหมด <laughs> มีโอกาสจะไปคารวะแกอยู่เหมือนกัน เพราะว่าเราไม่ได้เป็นลูกศิษย์ไป take course แกหรอกแต่อาศัยดูใน YouTube Channel ของแกสองคนนี้ เจ๋งดีครับ แล้วแกก็แนะนำผลิตภัณฑ์สองตัวนี้ไว้ใน Facebook ของแกนะครับ เกษตรสุขกลางกรุงก็เผื่อใครสนใจไปแอบดูแกได้นะครับ ขอบคุณผ่านทางช่องทางนี้เผื่อบังเอิญมามาเปิดดูนะครับ ก็แกแนะนำบอกว่าอันนี้ work สองตัวนี้ อันนี้เป็นว่าด้วยเรื่องของหนอน set point เนี่ยนะครับ ส่วนไลซินัสเนี่ยเป็นเรื่องของอะไรที่โจมตีจากใต้ดินนะครับ พวก หอยเจดีพวก ไส้เดือนฝอยอะไรพวกนี้ ตัวนี้ก็จะคนละอย่างอันนี้ก็จะเป็นหนอนคือในแปลงผมเคยมีหอยหอยเจดี ไม่แน่มันอาจจะทิ้งไข่ไว้ อัตราการใช้เขาบอกว่า เนี่ยหนึ่งร้อยกรัม ต่อ น้ำยี่สิบลิตรนะครับซึ่งคือในผลิตภัณฑ์เนี่ยก็โอเคครับไม่ได้มาตรฐานดีมากมีใบแทรกมีการให้ข้อมูลคำเตือนอันตรายทั้งหลายแหล่นะครับแต่ส่วนใหญ่ผลิตภัณฑ์สารชีวภัณฑ์พวกนี้นะครับตามกฎหมายก็ระบุว่าให้ต้องระบุหมดว่ามันจะเกิดอันตรายอะไรยังไงบ้างแต่จริงๆแล้วเนี่ยสารชีวภัณฑ์เนี่ยจะมีอันตรายกับศัตรูพืชนะครับที่โดยเฉพาะเป็นสัตว์ที่มากัดกิน พืชของเรานะครับกับตัวมนุษย์ไม่มีปัญหานะครับ นั่นแหละฮะก็คืออัตราการใช้ก็คือยี่เอ่อเขาบอกว่าไม่ใช่ยี่สิบลิตรเอ่อยี่สิบลิตรคือน้ำเอ่อหนึ่งร้อยกรัมหรือว่าประมาณห้าช้อนแกงเนี่ย ต่อน้ำยี่สิบลิตรหรือว่าหนึ่งปี๊บนะครับก็ดีครับในรายละเอียดการให้มานี่เขียนใช้คำที่ไม่ต้องตีความมากดีดีชอบผมชอบเขาบอกว่าอัตราการใช้หนึ่งร้อยกรัมอ่าเผื่อใครจะตวง วงเล็บห้าช้อนแกงนี่เห็นไหม ต่อน้ำยี่สิบลิตรวงเล็บหนึ่งปี๊บทุก สามถึงห้า วันเฮ้ยเจ๋งโอเควิธีวิธี สื่อสารผมว่าเจ๋งดีครับก็แต่ผมเพิ่งมีครอบแรกขอบเดียวผมก็เลยใช้น้ำประมาณสักสิบลิตรก็จะลดปริมาณลงมาครึ่งหนึ่งเลยในการที่จะผสมใช้งานผมใช้สองอย่างเลยครับทีเดียวกันเลย เขาบอกว่าถ้าเปิดแล้วนะครับผลิตภัณฑ์สารชีวภัณฑ์พวกนี้มันเป็นสารเป็นเชื้อราดีที่มีชีวิตนะครับ ก็ควร เขาบอกไว้ที่ นี่เลยที่ฝาเลยเขาบอกว่าสินค้าเนี่ยผลิตภัณฑ์จะมีอายุมากกว่าหนึ่งปีถ้าเก็บไว้ในอุณหภูมิต่ำกว่ายี่สิบห้าองศานะครับก็ใส่ตู้เย็นก็ work ก็ work ก็จะอยู่ได้นานเชื้อราก็จะไม่ค่อยตายเออโอเคผมก็จะใช้ทุกอย่างนี้นะครับเอาสักอย่างละช้อนพูนๆก็พอเพราะน้ำไม่ถึงสิบลิตรดีแล้วครับผมเติมไปประมาณครึ่งหนึ่ง เดี๋ยวไปฉีดพ่นครับก่อนฉีดพ่นเดี๋ยวต้องพรมน้ำก่อนรดน้ำตอนเย็นซะให้เรียบร้อย แล้วเราก็รอดูกัน ว่าจะเป็นยังไงอันนี้ผมแนะนำให้รู้จักก่อนนะยังไม่ได้ firm นะเรื่องประสิทธิภาพนะ เห็นคนที่เขาประสบความสำเร็จแล้วใช้ดีเขาแนะนำไว้ เราก็ต้องพิสูจน์นะครับเรา คิดเป็นแบบวิทยาศาสตร์นะครับ อย่างงมงายเชื่อโดยที่เขาว่าเล่าว่านี่ไม่เอาต้อง ต้องลงมือทำ พูดซะยาวเอาสักที <laughs>